ในช่วงนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็มีการเข้มงวดมากอยู่แล้ว แต่เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ต้องมีการคุมเข้มมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดปัตตานีกับจังหวัดสงขลานะครับ ด่านควนมีดสงขลาคุมเข้มรอยต่อชายแดนใต้ป้องกันลักลอบก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ หลังเกิดเหตุก่อกวนหลายจุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อคืนวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาครับ หลังเกิดเหตุก่อกวนสร้างความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้จังหวัดปัตตานียะลา นราธิวาสและสงขลารวมกว่า 40 จุดนะครับ เพื่อหวังที่จะทำลายระบบเศรษฐกิจพยายามสร้างสถานการณ์ทำลายบรรยากาศในห่วงของเดือนรอมฎอนทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในจังหวัดสงขลาต้องยกระดับการเฝ้าระวังการก่อเหตุความไม่สงบและดูแลความปลอดภัยให้ประชาชนมากขึ้นครับ
โดยวันนี้นะคะผู้สื่อข่าว NBT สงขลาได้ลงพื้นที่สำรวจการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงบริเวณด่านควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาด่านรอยต่อสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้สงขลาปัตตานีพบว่าบรรยากาศการเดินทางทั้งขาเข้ามาในจังหวัดสงขลาและขาออกไปยัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่อนข้างคึกคักประชาชนใช้รถใช้ถนนเดินทางผ่านด่านความมั่นคงควนมีดจำนวนมากโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายความมั่นคงที่ปฏิบัติงานประจำจุดนี้นะคะมีการกวดขันเข้มงวดในการตรวจตรามากเป็นพิเศษมีการเรียกตรวจค้นนะคะและขอดูเอกสารสำคัญรถเกือบทุกคันขนาดเรียกตรวจได้มีการถามไถ่ผู้ขับขี่ถึงวัตถุประสงค์ของการเดินทางเพื่อเป็นการป้องกันการลักลอบเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยบอกว่าช่วงนี้การเดินทางผ่านด่านควนมีดอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับในการตรวจค้นรถค่อนข้างหนาแน่นในบางช่วง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องการกวดขันตรวจตราสังเกตรถและบุคคลต้องสงสัยอย่างละเอียด จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือและช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับหากพบเห็นสิ่งผิดปกติวัตถุต้องสงสัยให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีผ่านสายด่วนความมั่นคง 1341 หรือโทรตรงที่แม่ทัพภาคที่ 4 หมายเลข 0611732999 ครับ